สวัสดีค่ะ น้องจื่อน้องสาธุ อืม น้องจื่อเด็กหญิงโมทนา นี่ สกุลไพรวงศ์นะลูกเนาะ นอกเกินวันที่สิบสี่วันอาทิตย์นะ พฤศจิกายนนะลูก พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงพยาบาลลำปาง อืม พ่อน้องชื่อ พี่หนานชี อืม เนาะ แม่ชื่อ ครูแอนปราณี ใช่ก่อ ตัวหู้ก่อนะ มีแต่คนถามหาตัวนะ ชื่อเล่นชื่อน้องสาธุ ใช่ลูก อืม นะ งานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้นนะ ฉลองกันในกลุ่มผู้รูปหลง หลม ลาภยศสารเสริญเพลินทนง งาน วันเกิด เรียกวันตายอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนี่ยนะ อืม จะมีเลอะเด็กหญิงโมทนา จะนามสกุลเลอะสกุลไพรวงศ์ จะมีเลอะเนาะสาธุ จะมีเลอะเนาะสาธุนะ นั่นคือทอมือนี้มือซอเตชิลุย มือมุ้ยเนาะนี่ พฤศจิกายนลา ลันนอลับลือลันนอเนาะ เตลือลับลือเด้อนั่น นั่นเลื่อนเดือน นี่คีก็โทใส่กะซา คือชีลุยเนาะ ตอนนี้ไงจะคือทอนนี่เซนี่ลีเนี่ยอืม อ่ะมามามา เงี้ยเงี้ยเงี้ยไปหาสินี่ ฮอเตเรฮอเตเรนัดเกเกอ อืมเนี่ย อืม อืม ตอนนี้ไงนั่นบักเกเลียว หมอแต่เก๊เก๊เก๊เนาะ อืม เยมีดอลี อืม สาธุนะลูกสาธุสาธุอืม เนาะแต่เออแก้ภาษาเรือเรือหนึ่งป้าโท มันจะตัดเตี้ยเสตะกว่าเสว่ากันเนาะเนาะ นี่คือถอดสคายชี้แกงงานดินะ เออมือกันนอนพวกมือกว่าแกฮะมัวป่าเอล นี่แหละถึงเมื่อเรียเนาะ แต่แรกแต่เกโอ้แต่แต่เริ่มวันที่ตั้งครรภ์นั่นนะ น้ำมันเลยทอนี่ เอ๊ะ นั่นจะได้ดอเซเลยลูกนะ อีนั่นคือเรื่อง โรงพยาบาลชุดตะจุตะชาวเนาะ และ มันเรื่องห้องพิเศษนะเป็นนี่ คีเมอคีปอเนาะ เมซันนี่เลยคือมือคือปอเนาะ ไม่เคยตอนนี้เนาะนี่ก้าห้องนี่คือมือคือปอเนาะ ป๊าป๊าเตรียมให้พร้อมแล้วลูกนะเออเงี้ยเงี้ยเงี้ยอ่า โอเค ตามลึกนะตามลึกครับตามลึกค่ะนะอืม